Top five เรียบร้อยครับกิเลนผยองของเราจบ top five แน่นอนแล้วในฤดูกาลนี้ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามใน หลังเกมครับ เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็กลับสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหลังเกมนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเมืองทองของเราไปเยือนทางด้านราชบุรีนะครับผม FC เนาะนะครับ ซึ่ง เราชนะเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เมืองทองยูไนเต็ดนะครับปีนี้ก็จะจบไม่ต่ำกว่าอันดับ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าก็เหมือนปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 5 เรามีโอกาสขึ้นถึงที่ 4 อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะ ก็น่าจะแข่งกับ BG อยู่ 2 ทีมเนี่ยแหละนะครับในการลุ้นที่ 4 นะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยเป็นผลการแข่งขันที่ถือว่ามีให้ลุ้นอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ มีดราม่าหลายจังหวะพอสมควรเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูสำหรับรายชื่อกันก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยมิลอสโจวิชนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผม เสาตูเป็นกวินนะครับผมธีรพัฒน์เหล่าบุตรเนี่ยได้จับคู่กับทางด้านสุโขบินลงนะครับฝั่งซ้ายเป็นสาพรฝั่งขวาเป็นคิสตองโดนะครับมิดฟิลด์นี้เปลี่ยนนะครับผมมีการเอาโคทาโร่โอโมรินะครับลงมาเป็นตัวจริงนะฮะโดยการเล่นกับธนวัฒน์ซิกจิตถาวรแล้วก็คณะคำยกนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีพิชานะฮะแนวรุกก็เหมือนเดิมครับเจอศักดิ์วงกรวิลเลียมป๊อปแล้วก็ปรเมศอาจวิไลนะครับผม ซึ่งก็เป็น ชุดที่ถือว่าโอเคนะโอโมริได้ลง2แมตช์ติดนะครับแล้วเราก็เล่นได้ดีกว่านะครับผมแต่ครึ่งแรกเนี่ย 0-0 นะครับผม ใช่ไหม ครึ่งแรก 0-0 นะครับผมแล้วก็เมืองทองขึ้นนำนาทีที่57นะครับจากวิลเลียมป๊อปลูกนี้เป็นได้จุดโทษนะครับผมต้องถือว่า ยิงได้นิ่งเลยนะครับเป็นการกระโดดยิงแบบบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะ แล้วก็ 2-0 จากปรเมศอาจวิไลครับ2นาทีต่อมานะครับลูกนี้ต้องชมเจริญศักดิ์มากๆเลยนะครับผมลูกนี้ใช้ความเร็วสปีดต้นนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆในการเปิดให้ปรเมศนะฮะหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นเกมของเราพอสมควรนะจะได้3อยู่แต่ก็มีจะโดนบ้างนะฮะหลังจากนั้นที่83ได้ เสียจนได้ฮะไม่ใช่ได้นะฮะเสียนะฮะจากเด็กเก่าฮะกรวิทย์ทศานะครับลูกนี้ถือว่า ยิงได้เฉียบคมนะครับแล้วก็ไล่มาเนาะซึ่งช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยเหลือมาสัก10นาทีนะรวมทดเวลานะครับแต่มันทดไป7นาทีเลยนะประมาณ10กว่านาทีเลยนะฮะก็โอ้ถือว่าโดนบุกยับเลยครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียจุดโทษอยู่นะเมืองทองเราเนี่ยราชบุรีเนี่ย เกือบจะจุดโทษแล้วก็มีจังหวะฟาวล์ที่ แหมทำให้นักเตะราชบุรีเนี่ยหัวเสียพอสมควรเลยนะครับผมแต่ก็จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับ1-2นะฮะราชบุรีก็ยังอยู่ที่6เช่นเดิมเมืองทองอยู่ที่5เช่นเดิมแต่ว่า หนีออกห่างราชบุรีเป็น9คะแนน เป็น11คะแนนแล้วนะครับก็จบที่5ไม่ต่ำกว่าที่5แน่นอนแล้วในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีสมควรเลยแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อบอลถ้วยอะไรนะครับเพราะบอลถ้วยก็ต้อง1 2 3เนาะสำหรับการไปลุย ACL แต่ว่าก็ ยังมีหวังสำหรับฟุตบอลริเวอร์ไทยลีกอยู่นะครับสำหรับเมืองทองของเรานะครับวันนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีรายการใหม่นะครับผมมาเสริมแน่นอนนะฮะเราติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ฮะไลค์แชร์ subscribe เช่นเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ